สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับผมมาเจอกันอีกนะครับ เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ผมสินค้า อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มือหนึ่งมือสองจากทางร้านคมออดิโอนะครับ รีวิวผ่านทางช่อง YouTube ลูกอีสาน พันข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือช่องทาง เพจนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ เราก็มีเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ มือสองราคาถูกนะครับ คุณภาพดีนะครับ มาฝากให้กับสมาชิก นะครับ ผมที่มีความ ชื่นชอบในเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้ง พี่น้องมือใหม่เรานะครับ ผมที่ กำลังที่จะหัดเล่นเครื่องเสียงเนาะนะครับ ยังไม่มีความรู้พื้นฐานต่างๆนะครับ ก็ทางเรายินดีนะครับ ผมที่จะแนะนำนะครับในการเลือกใช้ power amp นะครับ หรือว่า ในการ เขาเรียกว่าในการต่อนะครับ ระบบสายลำโพงต่างๆนะครับ ผมใครมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อสายตรงมาได้เลยเด้อนะครับ 063-056-4876 นะครับ หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ สามารถคัดลอกรูปภาพ นะครับ ส่งมาให้เราได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่นะครับ ผมมีความประสงค์ที่อยากจะ ขายในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ นะครับ ก็นะครับสามารถส่งรูปภาพส่งรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมมาทางไลน์ได้ นะครับ เข้าไปในแอปไลน์นะครับ แล้วก็กดค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ 0630564876 นะครับไลน์จะขึ้นว่าคมซาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่นะครับ กดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ารุ่นใหญ่นะครับ ตัวแรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับ 18 นิ้วนะครับ ได้ถึง channel ละ 2 ถึง 3 ดอกนะครับ แบบแน่น ๆ เลย นะครับ4ก็เล่นได้นะครับ แต่ความอิ่มอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ 3 นี่คือนะครับได้แน่น ๆ สบาย ๆ เลยเนาะ นะครับ วันนี้สวย ๆ ครับผมพยายามจากแบรนด์ของธนากร นะครับ บอกด้วยหม้อแปลงคุณภาพจากทรานส์ฟอร์เมอร์ <laughs> นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ผมสินค้าตัวนี้นะครับ สภาพนี่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคลาส AB เป็นบอร์ดบิดด้วยนะครับ แรงๆเลยตัวนี้นะครับข้างละ 3 นี่คือสบายๆนะครับ ก็น้ำหนักก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เกือบจะ40 กิโลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะนะครับ ส่วนกำลังวัตต์นะครับ ผม 8 โอห์ม 4 โอห์มนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ที่ ไม่ชัดเจนนะครับ ก็ พูดให้กับท่านสมาชิกนะครับ ได้ นำไปใช้งานกันเลยนะครับ ก็คือ 18 นิ้วข้างละ 3 ดอกโครงปั๊มโครงหล่อเล่นได้เลยนะครับ สวยมากครับแบรนด์นี้นะครับ ดูเลย ก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์สักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันบ้านอยู่ติดถนนใหญ่ <laughs> นะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผมใครได้ไปบอกเลยว่าแท่นนี้คุ้มมากนะครับ แท่นนี้คุ้มสุดๆเลย เต็มๆแบบนี้ครับคาปลาหมื่นนะครับทั้งหมด8ลูกนะครับผมมีบอร์ด ใหญ่ๆนะครับนี่เป็นบอร์ด bridge นะครับ AB bridge นี่แรงๆเลยนะครับขับเบสนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของขับกลางแหลมก็ดีเหมือนกัน15นิ้ว12นิ้วนะครับผมใช้แนนละ4ดอกเล่นได้สบายๆนะครับเบสใช้แนนละ3ดอกนะครับเล่นยาวๆเลยนะครับสวยมากนะครับผมการออกแบบต่างๆ นะครับดีไซน์กล่องนี่ก็แข็งแรงมากๆนะครับกล่องเป็นรุ่นหนาเลย นะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับผมมีแจ็ค phone นะครับแจ็ค phone แบบนี้นะครับแล้วก็ XLR นะครับในส่วนของแจ็คสายสัญญาณลำโพง นะครับลำโพงก็มีทั้ง Speakon นะครับแล้วก็มีทั้งดำแดง นะครับ ชอบนะครับผมชอบในส่วนของกล่องแท่นนี้มากเลย นะครับของค่ายนี้คือจะเป็นกล่องที่มาตรฐานนะครับกล่องไม่ได้บางนะครับผมกล่องไม่ได้บางเหมือนแอมประกอบ ค่ายอื่น นะครับนี่กล่องค่ายนี้นี่หนามากครับผมทำให้ ความแข็งแรงของกล่องนี้เพิ่มขึ้นเลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากเลย นะครับใครได้ไปราคาวันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากครับ แล้วก็เหมือนได้สินค้าราคา เหมือนได้สินค้ามือแรกนะครับในราคามือสองไปใช้งานเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่เล่นเครื่องเสียงใหม่นะครับหรือว่าใครที่เล่นแบบระดับมืออาชีพแล้วนะครับตัวนี้นะครับสามารถรองรับได้หมดเลย นะครับน้ำเสียงความทนทานนะครับแล้วก็ราคาที่สุดแสนจะประหยัดนะครับสำหรับโปรวันหยุดของเราวันนี้นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตนะครับผมค้น ซาวแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ โอเคนะครับเลิกซาวได้แล้วนะครับคงจะต้องใช้บริการของอาจารย์หลิวนะครับเหมือนเดิมนะครับขอบคุณซาวดีๆจากอาจารย์หลิวเหล่าซือด้วยนะครับเดี๋ยวอันอื่นนี่รู้สึกว่าลิขสิทธิ์ช่วงนี้นะครับจะเยอะซะเหลือเกิน นะครับอ่ะก่อนอื่นเปิดเครื่องเลยครับปั๊บนี่นะครับ สวยมากนะครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับเป็นแบบพัดลมเทอร์โบนะครับไม่ได้แรงเกินไปนะครับปิดฝาแล้วก็ถือว่าเงียบอยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับไฟโชว์สวยๆครับผมธนากร นะครับแบบนี้เลย นะครับสวยๆแบบนี้นะครับทดสอบเป็นนะครับ18นิ้วนะครับฝั่งหนึ่งนะครับ2ดอกแล้วก็เป็น PS15 ฝั่งหนึ่งนะครับข้างละ1ดอกนะครับผม โอเค แรงมากนะครับเร่งแรงตามมือดีมากเลยครับแค่สะกิดนิดๆนะครับ ถ้าหลายท่านอาจจะแปลกใจนะครับว่าไฟสัญญาณทำไมไม่ขึ้นนะครับถ้าเปิดประมาณแค่นี้นี่ไม่ขึ้นนะครับต้องเร่งแรงสักนิดนึงนะครับ แต่บังเอิญว่าบ้านใกล้เรือนเคียงก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าทดสอบให้พอได้สมาชิกได้ รู้นะครับว่าใช้งานปกตินะครับ Channel A ปกติดีนะครับ Channel B ครับ Channel B ผมเป็น18นิ้ว2ใบนะครับแต่ Channel นี้มันเป็น18นิ้ว1ใบพอดีสายพ่วงหมดพอดีครับ <laughs> ทั้ง2 Channel รวมกันนะครับ แรงมากๆนะครับ เอาพอสังเขปแล้วกันเนาะนะครับเอาพอสังเขปแล้วกันนะครับเปิดอยู่นี่ก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องของน้ำเสียงเนื้อเสียงนะครับตัวนี้นะครับเบสนะครับกระชับดีมาก นะครับได้เบสกระชับได้ความแน่นของเสียงเบสถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าดีนะครับดีมากๆเลยนะครับกลางแหลมก็ถือว่าใสดี นะครับโดยภาพรวมของตัวนี้นี่ผมคือสภาพนี่เกือบให้เต็มเกือบเต็ม 100% นะครับเพราะว่ายังเป็นเดิมๆนะครับยังเป็นของเดิมๆจากผู้ผลิตเลย นะครับยังไม่ได้ผ่านการซ่อมมานะครับสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจัดราคากันไปเลยนะครับแท่นนี้ราคา 10,900 บาทเท่านั้นนะครับ 10,900 บาทสินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคุ้มค่ามากๆ18นิ้วข้างละ3นะครับอิ่มๆเล่นยาวๆเลย นะครับใครที่สนใจก็นะครับสายตรงก็ได้นะครับ 063-0564876 นะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชม นะครับการรีวิวสินค้านะครับผมของวันหยุดวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่4นะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับคุ้มไหมนะครับกับ Power Amp ราคานี้ นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับถ้าสั่งประกอบใหม่แท่นนี้เกือบ 20,000 แน่นอน นะครับเกือบ 20,000 แน่นอน นะครับแต่วันนี้นะครับราคา 10,900 บาทท่านได้ Power Amp สภาพเกือบเต็ม 100% นะครับแล้วก็ในส่วนของคุณภาพเรื่องน้ำเสียงความทนทานนะครับค่ายนี้ก็ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่าย นะครับผมที่หลายท่านเลือกใช้นะครับแล้วก็ถูกอกถูกใจกัน นะครับแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมือใหม่หรือว่าพี่น้องมืออาชีพนะครับก็นะครับใช้ได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมการรีวิวสินค้าจากทางร้านนะครับยังรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสินค้าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับผมที่ทันสมัยหน่อยเนาะนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยพวกเราก็จะไม่ได้รับซื้อนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ 063-0564876 นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับมุมขวามือเด้อนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชม คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตกันนะครับในแต่ละวัน นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าเพจหรือว่าทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวเด้อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสบายดีสวัสดีครับ